สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Skibi Toilet Morph นะครับ เย้ ซึ่งก็หลังจากที่เราได้เล่นเกมเกมนี้ไปคลิปแรกนะครับ ตอนนี้มันก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง แต่ก็เราต้องหา morph ต่อ ซึ่งก็ โอเค มีตัวใหม่อย่างชัดเจนหรือเปล่า อ๋อ หรือว่าตัวนี้เราเคยได้ไปแล้ว jump scare โอ้โห <laughs> อย่างนี้เหรอ อา refresh กลับครับ เรามาดูซิว่ามีตัวใหม่เยอะขนาดไหน อ๋อ ตัวนี้คือตัวที่เราได้แล้ว แต่ตัวพวกนี้คือ อ๋อ นี่ตัวใหม่ โอ้โห เพียบเลย เยอะมาก แสดงว่าเราต้อง มันอาจจะมีที่เดิมด้วย ฉะนั้นเราอาจจะต้องเข้าไปหาที่เดิมด้วย เรามีอันนี้อันใหม่ disaster นะครับ คืออะไรอ่ะ เอิมอ๋อ เราต้องซื้อ โธ่ ซื้อเท่าไหร่ Robux แน่นอน โอ้โห ร้อยห้าสิบ ไม่พอแล้ว โอเคมา เดี๋ยวเราไปหากันครับ โอ้โห อัปเดตใหม่คือมาอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม ข้างใต้นี่เลย แล้วได้ โอ้โห ส้วมแบบ แบบอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวนี้ ตรงนี้ที่ใหม่ไหม เหมือนเห็นส้วมอยู่ตรงนั้น หวัดดี จุกจุกจุก เรียบร้อย จุกอย่างง่าย โอ้โห มีอันใหม่ครับ ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้เราน่าจะเคยเก็บไปแล้ว โอ้โห มีอยู่ข้างบนนู่นเลย มา เรามาเปิดดู เป็นทหารครับ อืม Toilet Scrap เหมือนเรายังไม่เคยมาแฮะ หรือเปล่า หรือเราเคยมาแล้ว ผมจำไม่ได้ เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ เก็บได้ด้วยเหรอ เก็บไปทำอะไร Pickaxe เราได้อะไรก็ไม่รู้มา อันนี้เราเข้าไปในอ๋อ เข้าไปได้อยู่ครับ เหลือข้างบนนู่น โอ้ กระโดดธรรมดาธรรมดา แล้วเราก็ไม่ต้องขึ้นไปด้วย <laughs> ตรงนี้ก็เก็บได้แหละ เป็น โอ้ เจ้าแมสครับ โอเค แต่ว่า pickaxe มันต้องทำอะไรบางอย่างกับ pickaxe ได้อะ อืม กดอะไรได้ไหม มันต้องกดได้สักที่หนึ่งอะ ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเรา drop อ๋อ มันก็จะกลับมา งั้นเดี๋ยวเราเก็บมาดีกว่า ดูซิว่าเผื่อมันจะมีที่สำหรับให้เราเปิดปลดล็อกได้นะครับ โอ้ ข้างหลัง มาโถดูว่าไม่มีแล้ว เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน อ่า ตรงนี้ก็มี อ้าว คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ ใช้ pickaxe ตรงนี้ โอเคว่าแล้ว โอ้โห ตรงนี้เยอะเลยเพียบ เดี๋ยวเราลองเก็บใหม่ดูซิ ใช่ไหม ตรงนี้แหละ เนาะ นี่ไงไม่ได้แล้ว อ๋อ pickaxe เขามาขุดตรงนี้แต่ผมไม่ อ๋อ น่าจะขุดแร่ใช่ไหม เออ อัปเดตนี้ก็น่าจะมีแก้ puzzle เพิ่มเนาะ โอเค ฮึบ เอาเก็บไงเนี่ย <laughs> อ๋อ เอา เอา เออ โอเค เป็นเดคูล่าครับ ข้างหลังนี้ก็มี เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เออ โอ้ เมื่อกี้วาร์ป เรายังไม่ได้ลองเลยเนาะ เรามาลองดูซิว่าตัวใหม่ที่เราได้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเราลองบะสักไม่กี่ตัวก็ละ อ๋อ ตัวนี้จำได้ ดูท่า jump scare ที่ อ๋อ มันเป็นเหมือนอีกาครับ ใช่ไหมสวัสดี <laughs> โอเค กลับ กลับก่อน ฮะ ในนี้ก็มีอีกแล้วเหรอ เปิด เปิดไง ทำไมไอ้ปุ่มเปิดปิดมันเหมือนแบบ มัน มันไม่ค่อยที่จะแบบ เออ ไม่ค่อยที่จะแบบ โอเคเนาะ โอเค มา ตรงนี้ อันนี้เป็น โอ้โห ดูหน้า <laughs> เฮ้ย ตัวนี้คุ้นๆนะ โอ้โห โอ้โห area ใหม่ปะเนี่ย ว้าว เป็นอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ นั่นคืออะไร เดี๋ยว what <laughs> จุกนม <laughs> โธ่ refresh กลับแล้ว ตรงนี้เยอะมาก น่าจะต้องมีตัวที่มันมี jump scare หรือเปล่า โอ้โห มีเยอะมากครับ โอ้ นี่คืออะไรก็ไม่รู้ ขออนุญาตเก็บมาหน่อยนะ โอ้โห โอเค อะ ตรงนี้ อ๋อ มีอยู่ข้างหลังดีนะที่มันมีปุ่มให้กดอยู่ครับ โอเค ต่อไปก็คือตรงนี้ โอเค โอ้โห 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 มันเป็นตัวแบบ หวัดดี หวัดดี โอ้ มันเดินช้ามากเลยอะโธ่ ช้า ชักช้า Toilet Kindergarten เนาะ ผมว่าตรงนี้อาจจะมีนะ อ๋อ ไม่มี โอ้โห ใช่ทะลุ map ไหมเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> ในซอกเล็กๆตรงนี้ โอ้ มีอันนึงเลยเป็นของอนุบาลใช่ไหมอันนี้ โอ้โห เพียบ อันนี้แคเมล่า โอ้โห เป็นเด็กแคเมล่า โอเค เพียบ อันนี้มีสามอัน ตรงนี้ต้องมีอะไรบางอย่าง This is a sad kid เหรอ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ ทำไมตรงนั้นเราไม่เห็น ทำไมเราไม่เห็นอ่ะ What โอ้ ตรงนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ โอเค ได้เป็นขาวดำมา โอ้ ในนี้ ในนี้ก็มี เดี๋ยวเราต้องเข้าไปใน Kindergarten ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้ก่อน มาเปิด เปิด เปิด เปิดไงอ่ะ เปิดไม่ได้ครับ อ้าว เมื่อกี้ยังยังเห็นปุ่มขึ้นอยู่เลย อ๋อ อ้าว อ๋อ โอเค ต้องเปิดจากไกลๆ เปิดใกล้ๆไม่ยอมเปิด ต้องเปิดไกลๆ เออ โอเค อันนี้ได้อะไร โอ้ เป็นนักสืบใช่ไหม อันนี้เปิดได้ โอ้โห เฮ้ย คุ้นๆแฮะ ใช่ที่เดิมไหม ผมว่าใช่ ใช่ ที่เดิม อ๋อ แต่เราไม่เห็นน่ะ ตอนแรกเราไม่เห็นได้ไงแฮะ ตรงนี้น่าจะเปิดได้ อ๋อ ไม่ได้ โอ้ ตกใจหมด ตกใจ ตกใจหมด อู้ ไปแล้ว อะไรเนี่ย เรากดอะไรก็ไม่รู้ โอเค โอเค ตรงนี้มี มีอยู่อันนึง มีอยู่อันนึง อ่ะ กด กด อือ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่ะหวัดดี ขึ้นมาไม่ได้อะดี ไปแล้ว ไปแล้ว มาฝั่งนี้ก่อน โอ้โห โอเค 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 เราจะต้องหาทางกลับเข้าไป แล้วเราก็ต้องหาทางออก ใช่ตรงนี้ไหม ตรงนี้มันออกได้ไหม โอ้ มันปีนขึ้นไปแล้วก็ เฮ้ย ตรงนี้เราเคยมายัง โอ้โห หวัดดี อ๋อ ตรงนี้ไงที่เราเห็น เห็นมาแต่ไกลเลย เอา กด ทำไมเรากดรับไม่ได้อะ บั๊กเหรอ เออหวัดดี ไปฝั่งนู้น โอ้โห ฝั่งนู้นอีกเยอะเลยครับ อันนู้นผมเก็บไปแล้ว แต่อันนี้มันเก็บไม่ได้อะดูสิ เป็นอะไรอะ เออ เดี๋ยวค่อยค่อยมาเก็บก็ได้ครับ โอเค มาตรงนี้ แล้วมันเป็นอยู่แค่อันเดียวด้วยนะที่เก็บไม่ได้อะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรากระโดดขึ้นมาบนต้นไม้ได้ไหม โอ้ กระโดดขึ้นมาได้ ตรงนู้นมีอันนึง แต่เราต้องหาทางเข้า นั่นก็คือทางนี้ kindergarten อยู่ไหนนะตอนนี้เนี่ย <laughs> จำไม่ได้แล้ว เดิน เดินผ่านมาไกล ทางนี้ไม่ใช่ อันนี้เราเปิด อ๋อ เปิดตรงนี้ แล้วเราก็เดินมาที่ไหนสักที่ แล้วเราก็เจอครับ kindergarten ดูเหมือนว่าข้างบนสะพานเมื่อกี้เหมือนเห็นนิดนึงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า อ๋อ นี่ไง อยู่บนนี้ หาทางขึ้น ทางขึ้น อ๋อ ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ตรงนั้นไหม ตรงนั้นก็คือตรงไหนอะโธ่ อู้ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ข้างในนี้มีไหม อ๋อ มีอันนึง เป็นผู้ชม โอ้โห แต่เป็นผู้ชมที่แบบ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นโซนแรกแล้วนะครับ เราต้องไปดูตรงอะไรนะ เอิม kindergarten เรา เราหาไม่เจอแล้วว่ามันอยู่ไหน โอเค อัปเดตใหม่มาก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะ น่าจะอัปเดตเรื่อยๆเลยครับ น่าจะอัปเดตแบบแป๊บๆก็อัปเดตแล้ว โอเค อ๋อ นี่ใช่ไหม โอ้โห อยู่มุมซ้ายสุดเลย โอเค มา Toilet only แต่ว่าเราไม่ใช่ Toilet แต่เราก็เข้าได้ โธ่ สวัสดี นั่นอะไรก็ไม่รู้ เราอย่าไปโดนดีกว่า อันนี้เป็น โอ้ เฮลิคอปเตอร์ โอเค ข้างบนนี้มีปุ่มให้กดครับ อ้าว ทำไม ทำไมมัน เอ่อ โอ้โห ตายเลย เอาจริงคือ เฮลิคอปเตอร์เนี่ย มัน ผม เอ๊ะ ผมว่าตรงที่ที่เราเข้าไปมันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะตอนที่เราเข้าไปตอนแรกมัน มันไม่ใช่แบบนี้นะ map มันดูเหมือนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ ผม ผม ผมว่าผมคิดไปเอง เพราะมันน่าจะเหมือนเดิม ฮะ ตอนแรกเรามาแถวนี้ไม่ใช่หรอ แล้วตอนนี้มันหายไปไหน Toilet Kindergarten อ๋อ ฝั่งนู้น โธ่ เออ เราลืมดูคลับไปเลย อ๋อ นี่มีข้างหลัง เป็นเจ้า noob อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ หน้าตาเป็น noob เลย เอ๊ะ ข้างบนนี้ ปุ่มอะไรอ่ะ ไม่รู้ แต่ว่ามัน มันอาจจะ โอ้ ปุ่มตรงนี้ มันมีที่เปิดซะด้วย เยี่ยม ทีนี้เราต้องไปหาแถวนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ไป เร็ว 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 ก่อนที่มันจะปิด เราเคยมาหรือยังอะโอ้โห โอ้โห เคยมาซะแล้ว เปิดเลย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค เข้ามาตรง Toilet Kindergarten ดีกว่า เหมือนเดิมไหมอ๋อ เหมือนเดิม อ้าว ผมนึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอะโธ่ เปิดอันนี้มันเปิดอะไร เปิดไอ้นี่เหรอ อ๋อ มันเป็นทาง อ๋อ เข้าใจแล้ว ตรงนี้มันเปิดยังไง เปิดไม่ได้ โอเค ตรงนี้ เราได้ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้ เหลือข้างบนนั้นเราจะขึ้นไปยังไง มีกล้องแคมเมราด้วยครับ โอเค มีอันนึงอยู่ตรงนี้ อึ๊บ เอาโอเค ต้องอยู่ห่างๆถึงจะเก็บได้ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ใกล้เก็บไม่ได้ครับ โอเค ทีนี้เราต้องหาทางกระโดดขึ้นไป หรือเรากระโดดได้เลย เราเพียงแค่ต้อง อึ๊บว่ะ เอ้า อ๋อ อันนี้ teleport กลับมาที่ที่เดิม ตรงนี้มีไหมอันใหม่ โอ้โห มี ชัดเจนมาก หวัดดี โอ้โห เอส ซี พี เป็น เอส ซี พี โอเค หวัดดี หวัดดี อ้าว เฮ้ย มัน warp แล้วมันก็กลับมาตรงนี้ <laughs> โธ่ มันมีตรงไหนให้เราหาอีกบ้างไหม เราน่าจะเหลืออีกเยอะเลยแหละครับ แต่ว่าเราแค่หาไม่เจอเท่านั้นแหละ ไหน เอิม โอ้โห เหลือตรงนี้ ยาวลงมาถึงตรงไหน โอ้ ก็ไม่ได้เยอะมากแล้วนะ แต่บางตัวก็ต้อง โอ้ เห็น เห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ บางตัวก็ต้องใช้ Robux ครับ บาง เออ ใช่ ใช้ Robux ซื้อ แต่ก็เราคงไม่เสีย Robux หรอกนะ เอ๊ะ ผมเห็นมีอันหนึ่งอยู่ข้างบนนู่นเลย เราต้องกระโดดขึ้นไปฝั่งนี้ก่อน มัน มัน เออ โอเค ถ้าเราไปฝั่งนี้มันไม่น่า ไม่น่าเจอ แต่ โอ้โห มาฝั่งนี้ก็เจอไอ้ตัวใหญ่นี้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห โอเค มันช้า นั่นคือจุดอ่อนมัน คือมันช้า อยู่ข้างบนนั้นครับ เราขึ้นไปยังไงนะ เหมือนครั้งที่แล้วเราก็ขึ้นไปนะ แต่ว่าเมื่อก่อนตรงนั้นมันไม่มี แต่ตอนนี้น่าจะมีแล้ว ใช่ไหม เราเก็บตัวใหม่ครบยัง เราเก็บตัวใหม่ เอิมยังไม่ครบเหลืออีกสองตัวครับ โอเค ทีนี้ก็น่าจะใช่แล้วแหละ มา ขึ้นไป โอ้โห เกาะอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอเค มีทางให้ขึ้นไปอีกไหม ผมว่าไม่น่ามีแล้ว แล้วก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย เกือบตก โอเค ทีนี้เราก็ได้แล้ว ใช่ โอ้ The Rock ว้าว โอเค มีตรงไหนอีกบ้าง ฮึบ นี่เนี่ย เฮ้ย ด่านนี้ดี ไอเกมนี้ดีนะ ที่มันซูมได้เยอะครับ มีอันนึงอยู่ตรงนู้นเลย ตรงนู้นเราจะไปเก็บยังไง โอ้โห ข้างบนนู้นอีก โอ้ บนนี้ก็มีครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บอันตรงนี้ก่อนไหมโอ้แต่มันวิ่งช้าเหลือเกิน เราจะขึ้นไปได้เหรอ อ๋อ มันน่าจะมีทางขึ้นของมันอยู่ใช่ปะ ใช่ น่าจะมีครับ แต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไง ไม่รู้ โอเค เราต้องเข้ามาตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ปีนบันไดขึ้นไป ง่ายนิดเดียวปะโถเอ้ย อ๋อ ตรงนี้ไงที่เราเก็บไม่ได้ ตอนนี้ ก็ยังเก็บไม่ได้ วัด เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเก็บไม่ได้อะ โอเค เหลืออันนึงอยู่ตรงนู้นครับ แล้วเราจะเข้าไปเก็บยังไง ก็ต้องปีนบันไดอีกแล้วสินะ เข้ามาตรงนี้ก็ไม่มีอะไร แสดงว่ามันต้องปีนจากที่อื่นเหรอ อืม มีอีกอันนึงที่มันอยู่ตึกสูงสูงเลย ที่เรายังไม่สามารถไปได้นะครับ เออ อ๋อ นี่ไงตรงนี้ เราต้องหาทางเข้าตึกให้ได้ ซึ่งเราก็ยังหาทางเข้าไม่ได้อยู่ดีครับ อืม วนมันทั่วแล้วก็ไม่เห็น หรือว่าเราต้องปีนขึ้นสะพาน เออ ใช่ ขึ้นสะพานน่าจะได้นะ อืม เมื่อกี้เห็นเพื่อนเดินเข้าไปในซอกนี้ โอ้โห อ้าว เราตก กลับไปเอาใหม่ โอเค ต้องกระโดดใช่ไหม วืบ โอเค เยี่ยม ทีนี้เราก็ เออ เลาะข้างมาแล้วเราก็เจอกับความว่างเปล่า ทีนี้เราก็ต้องกลับไปเอามาอีกรอบ โอเค สวย ทางนี้ ทางนี้กระโดด อึ๊บ แล้วมันก็คือทางเดิม หวัดดี มัน มันก็คือทางเดิม มันไม่ใช่ทาง มันเป็นทางที่เราเคยไปแล้ว และความพยายามนี้ก็คือทำไปเพื่อ โห โห โอเค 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 หนีก่อน หนีก่อน โอเค เอ้ย ข้างล่างอาจจะมีตัวใหม่ก็ได้นะ ฮึบ โอ้โห หมายถึงว่าชักโครกใหม่ แต่ไอเนี้ยไม่ใหม่ อันนี้เดิม <laughs> ตัวเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง โอเค มีตัวใหม่ไหม ไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมว่าไม่น่ามีนะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเดิม โอเค ใช่ งั้นก็โอเค วันนี้ผมพักไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย